อ่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องฝีมือเฮา
ไม่ปูสัน
บ้านนาพาสุขสวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาออกหากินกลางคืนเนาะ มากับต่ำคือเก่าค่ะ
สวัสดีครับ ใส่แม่กินนู่นครับ
<laughs> แมงเหลี่ยมบ้านข้อยเอิ้นแมงเหลี่ยมทางอุบลเอิ้นแมงเหลี่ยมเด้อค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะ
อืมแม่สาว
แล้วก็มากับน้องสาวจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาเก็บตาหน่อย ลุยจ้าลุยลุย แมงเหลี่ยมนี่ คันแม่นลงต้นใดนี่ บ่เกินสองคืนเด้อค่ะ
เก็บเอาเทือตัวดิ เอาเทือตัวก็นะอันใด
บ่เกินสองคืนเบิดจ้ะ
ไปลองเบิ่งก่อน
โอ้ข่อยสิปีนขึ้นไปจั่งใดนี่
ปีไม่ได้สั้น
เห็นบ่พี่น้องแมงเหลี่ยม อืม
มันตกปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเลยดิขึ้นตัวรถดิ
บินบ่
อืม ตาน้อย เอาขวดมาให้เอื้อยนำตาน้อย
อาใส่ขู่
อ๋อเออแม่นอยู่ ตั้งดีๆเด้อขวมเด้อ
เอาตั้งแต่อะไรครับ
หวมที
เอ้ยขึ้นอยู่
หวมที ถ้าสั้นมันสิปิวอะมันสิบินปะ
ลองมา เอาใส่ละคุ
บินแล้ว
เนี่ยเด้เก็บเอาทั้งแต่เลยถ้ามันตก
เพิ่นว่านี่เพิ่นว่าเฮาเฮาสั่นแล้วเฮาก็ส่องไฟใส่สาด
ครับ นี่
เอาคุมาทางนี้นำแหน่
ลองมึงบ่
ลงลง
ลองมึงบ่ พี่อยู่ทั้งพี่ เกือบมีทั้งกลาง
คุบเร็วๆ
ลีโอ
<laughs> ลีโอมาซอยบ่
ฮะ มึงบ่บาน
มาตาน้อย
โอ้ยอยู่ช่อดอกเต็มเลย
โอ้
อืม
โหที่โอกินแม่งกินนู่นมัน
<laughs> บินแล้ว เขาว่าสาดไฟใส่สาดลง
โอ้
ไฟบ่พอกันเนาะฮะ
สันครับน้องสาว
ตาน้อย
สันลองสันเบิ่งดูหน่อยมันจะลงบ่ คือมันสิไปเบิดเด้
มันสิไปเบิดนะ
เอาเจ็บก้นสัน นั่นเด้ อยู่อย่ากินมันน่ะ
ป๊าดทั้งเทิงพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่
เอาสองตัวกินสองตัวแล้ว
หมาก็กินแม่งเหลื่อมมา
อืมดอกซอยใบซอยบาดช่อทั้งเทิงพุ่นน่ะ
เฮ็ดจังได
โอ้ยบ่เห็นเนาะมันอันนี้อยู่ไกล
เราต้องส่อง
นั่นเด้ลงมาแล้ว
ลองมึงล่ะลองสั่นมึงล่ะ
เอาใส่คุคือเอื้อยว่าหน้าตาหน่อย
บ่สาดไฟลง บินบ่
บิน
บินหนี บินหนีจ้ะ บินหนี
ถือคู่ขึ้นมาถือคู่ขึ้นมาเร็วๆ
ต้องคุบเร็วๆเนาะจะได้มัน
บอบอทีเฮามันสั่นนำ
เอาเอาเข้าไป
โอ้สูงๆ
หืม
เอาคู่เข้าไปจั่งซี้
จะเอาไหนเลย
สั่นลงมา
สั่นเลยเฮียเห็นเด้อ
อืมมาแล้วมาแล้ว
ลงมาตาหน่อย
โอ้ย
มีทั้งมีทั้งมี <laughs> มีทั้งลงคู่ทั้งบินหนี
เออทั้งเดี๋ยวพักกันเอาทั้งเธอเลยพอดีคุบตั้งแต่
ได้ละ โอ้ยจะหลายแห่งที่จะเอาตัวไหนก่อนบาทเนี่ย
พวกกินเหมือนใช่ปะ
ช่อนี่
เอาสิลองกองมาสั่น
อืม
โอ้
เลยวะ
ลบเลี้ยวลบ
มันบินตาหน่อย เราต้องกำเอาเลย
ฮะ
อืม ได้ยินเสียงบินบ่พี่น้อง นี่งานี่สอยเบิดเลย แบบหลาย
โอ้ได้ยินแต่เสียงบาทเนี่ย
อืม
อืม
มันสั่นแม่นไม่มองว่างคู่
แหน่พี่น้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้พู้นน่ะ อืม
เห็นบ่
เห็นอยู่
โอ้หลายแห่งพี่พี่นี่
อ่ะ พี่น้อง อืม เก็บตาหน่อย เก็บ หุบเอาตาหน่อย หุบเอา อืม
มันเป็นไดบ่ได้มันก็อย่างเช่น
นี่ช่อนี่ตาหน่อย
บินอีกแล้วเฮ็ดจั่งใดจะได้จอนะ
อืม บินมึงมังมึงมังอยู่
บินทางโน้นไปทางโน้น
อ๋อเออโคโคมามา ตรงไว้ตรงไว้
อู้สอนก็บักใหญ่
ตบลง
สอนนี่หลายแฮง
เอาลงบ่ล่ะตะ โอ้ย มืดแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปดู บ่มีจักตัว
<laughs> สุสุนคู่ขวมบ่ได้กินซ้ำซะแล้วเนาะ
ข้างในก็สลาดเด้อเฮ็ดคูนทั้งยังก็จัง
นี่ นี่คือ
อู้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาคู่ให้อย่าเฝ้า มันต้องสั่นลงคู่พี่น้อง
โอ้มันใหญ่มองมันใหญ่ฟัง
กองมากองมาเท้ากองมาทั้งพี่ เดี๋ยวเด้อ
นี่
นี่เอาเอาสั่นลงแห้งๆเอาเอาจุลงมาเออนี่แหละวิธีเอาแมงเหลี่ยม
เอาเขาสิกวางไปให้ทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานะครับโยมมา เออเอา
หยอดได้เท้าหยอดได้
คุณมาคุณมาคุณมานี่แหละ
เอา สั่นลง หยอดเธอเอาลงมาใกล้ๆก่อน
มันอีกนะ เดี๋ยว
โอ้โห โอ้ถือมือเดียวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขวบลงอีกไม่ได้กินซะซะ
โอ้นี่นี่นี่
เออ
โอ้นี่นี่นี่เอานี่นี่
โอ้ย อืมถือคู่มือหนึ่ง เออ
ยังหมดไรดิ ที่บนอยู่นี่ละบนนี่ไปใส่ดอก
โหดโหดเอาได้บ่
ตั้งกล้องไหม
นี่ค่ะพี่น้องฝีมือเฮา แมงเหลี่ยมเนาะ ทางอุบลเอิ้นแมงเหลี่ยม มันมากินนั่นดอกทองอุไรค่ะ แต่ขัวหนึ่งอยู่เด้นี่
เพราะว่ามันบินหนี
ไปห้าวเดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันค่ะพี่น้องหรือบ่ก็ขากลับนี่อาจสิแวะใจตั๊กแตนนำหรือเปล่าก็บ่ฮู้เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะ ไปห้าวตับ เลาะ จับตั๊กแตนต่อเนาะพี่น้องตั๊กแตนปลาเขาหาเทื่อได้ไปทอดตื่มกัน นี่ค่ะตั๊กแตนแบบนี้ตัวเขียวๆโอ้แนมบ่เห็น ไปไปเลาะเบิ่งสิเห็นบ่ได้หาเทื่อได้ตื่มกัน
บ่มีดอกบาน
ต่ำจะว่าบ่มันเป็นคือไฟเฮาสิเบิดนี่เนาะไฟเฮามันหรี่ลงหรี่ลงนะ
อืม เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยไฟ
โอ้ยบ่เห็นโตกบโตเขียดโตตั๊กแตนดอกนี่ไฟเบิดแล้วค่ะพี่น้อง สงสัยสิได้โง่กลับบ้านแล้วล่ะบัดนี้
พอได้ไปตื่มกันกับแมงจีนุ่น กับ ทอดใส่กัน นี่นี่นี่ นี่มาเลย เจอแต่น้อย
ตั๊กแตนใบเขา บ่ได้บ่ได้เราต้องไปชาร์จแบตไว้
เอาแล้วเนาะเสร็จเนาะ
ไปซั้นนะเรา
โอ้เดี๋ยวไปเห็นยังแล้ว
อืมไฟเบิดแล้วค่ะพี่น้อง สงสัยสิได้พอส่ำนี้ล่ะ มื้ออื่นเช้าพ้อกันค่ะพี่น้องเมนูเราสิเป็นจั่งใดท่าเบิ่งเนาะ สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะพี่น้อง เช้านี้เดี๋ยวเราก็สิมาเฮ็ดเมนูทอดแมงเหลื่อมกันเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าซะก่อน บรรยากาศดีดีค่ะ น้ำหมอกลง นี่เด้อค่ะพี่น้อง เครื่องหอมมันที่เราสิใส่กับทอดแมงเหลื่อมเนาะ มีตะไคร้ ใบบักกูด พริก แล้วก็ตอนทอดแล้วเราก็จะใส่รสดี แล้วก็ซอส ซอสเขียวเนาะ นิดหน่อยค่ะ โอ้ย ร้อนร้อน ใส่พี่ หลังจากที่เราทอดแล้วกรอบตามความต้องการแล้วเนาะ เราก็ใส่รสดีลงไปค่ะ จักหน่อยบ่ต้องหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิเค็ม ซอสนิดนึง อืม กรอบดีแฮะ เดี๋ยวชิมตั๊กแตนก่อน อืม แซ่บแซ่บกินกับส้มตำ แต่ว่าเช้านี้เป็นการนำเสนอเมนูทอดซื่อๆเด้อค่ะ เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วปูสิไปหาหญ้าให้งัวให้ควายติบัดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ